ขออภัยสินค้าที่ลูกค้าสั่งเข้ามาตอนนี้ทางร้านหมด จึงขออนุญาตจัดส่งสินค้ารุ่นใหม่ให้ ทางร้านต้องขอโทษด้วยนะครับ อันนี้คือรายการสินค้าที่สั่งไปนะคะ อันนี้เป็น อันนี้เป็นหมวกแก๊ปนี่เป็นรายการของแถมนะคะ ตัวนี้เป็นรายการของแถม ตัวนี้ที่สั่งไปเป็นสีน้ำตาลบอกว่าหมดนะคะ อันนี้สีน้ำเงิน อันนี้สีชมพูบอกว่าหมดนะคะ คือสั่งของไปทั้งหมด 3 ชิ้นนะคะ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม แล้วก็อันนี้เป็นของแถมคือหมวกนะคะ แต่ได้ของมาไม่ไม่ครบนะคะ อันนี้คือ นี่ค่ะ อันนี้คือหนึ่งชิ้น อันนี้คือสองชิ้น อันนี้คือหมวกที่แถมนะคะ จริงๆเสื้อต้องต้องได้สามชุด แต่ว่าส่งมาให้แค่สองชุด ส่งไม่ครบนะคะ เดี๋ยวจะติดต่อกับทาง Shopee กลับไปนะคะ